สารานุกรมฟุตบอลไทย EP 19 เจาะตำนาน 60 กว่าปีในศึกฟุตบอลซีเกมส์ การแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมส์ของภูมิภาคอาเซียนจะกลับมาอีกครั้ง โดยครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนาม หลังจากที่ต้องเลื่อนจัดการแข่งขันมาจากปีที่แล้วจากพิษโควิด แน่นอนว่าหนึ่งในกีฬาไฮไลท์ที่ถือว่าเป็นศักดิ์ศรีของชาวอาเซียนก็คือกีฬาฟุตบอล ซึ่งเป็นหนึ่งในไม่กี่กีฬาที่บรรจุเข้าแข่งขันในกีฬาซีเกมส์ตั้งแต่สมัยแรก ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศไทยเมื่อปี พ.ศ. 2502 ในชื่อการแข่งขันที่คนไทยคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดี ก็คือกีฬาแหลมทอง หรือเซียฟเกม สารานุกรมฟุตบอลไทยจะพาไปย้อนเจาะตำนานกว่า 60 ปีของฟุตบอลซีเกมส์จากอดีตจนถึงปัจจุบัน เกมแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยในซีเกม การแข่งขันกีฬาซีเกมจัดขึ้นครั้งแรกที่ประเทศไทยในปี พ.ศ. 2502 ซึ่งในสมัยนั้นยังใช้ชื่อว่าเซียฟเกม หรือที่บ้านเราเรียกว่ากีฬาแหลมทอง ในครั้งนั้นมี 6 ชาติเข้าร่วมแข่งขัน และมีประเภทกีฬาทั้งหมด 12 ชนิด ฟุตบอลเป็นหนึ่งใน 12 ชนิดกีฬาที่เริ่มต้นของมหกรรมกีฬาชาวอาเซียน โดยทีมชาติไทยในฐานะเจ้าภาพลงแข่งขันนัดแรกเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2502 พบกับทีมชาติเวียดนามใต้ ซึ่งขณะนั้นประเทศเวียดนามยังคงแบ่งประเทศออกเป็น 2 ส่วน โดยเวียดนามใต้จัดว่าเป็นทีมชั้นนำของอาเซียนในยุคนั้น และทีมชาติไทยแม้จะเป็นเจ้าภาพแต่ก็ต้านทานความแข็งแกร่งของทีมเยือนไม่ไหว ก่อนจะพ่ายไปขาดลอย0-4 หลังจากแพ้อย่างหมดรูปในนัดแรก นัดต่อมาทีมชาติไทยรวมพลังกู้หน้าคว้าชัย 2 เกมติด จากการเอาชนะมาเลเซีย 3-1 และถล่มเมียนมา 5-2 ทำให้คะแนนรวมของทีมชาติไทยได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับเวียดนามใต้ และมีโอกาสล้างแค้นจากการพ่ายนัดเปิดสนาม แต่เวียดนามใต้ยังคงแข็งแกร่งและตอกย้ำเอาชนะทีมชาติไทยไปได้อีกหนึ่งครั้ง 3-1 คว้าเหรียญทองไปครอง ซึ่งนับเป็นการคว้าแชมป์1ใน 2 ครั้ง ก่อนที่เวียดนามจะต้องรอมาถึง 60 ปี จนคว้าเหรียญทองมาได้เป็นสมัยที่ 2 ชัยชนะนัดแรกของทีมชาติไทยในฟุตบอลซีเกม จากการแข่งขันซีเกมครั้งแรกสุดในเกมนัดที่ 2 เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2502 ทีมชาติไทยเล่นได้ใจแฟนบอลเก็บชัยชนะเหนือมาเลเซีย 3-1 นัดนี้จึงเป็นประวัติศาสตร์ชัยชนะนัดแรกของทีมชาติไทยในฟุตบอลซีเกม โดยการแข่งขันนัดนี้ทีมชาติไทยถูกมาเลเซียยิงขึ้นนำไปก่อน แต่อนุรัตน์ ณ นครมายิงประตูตีเสมอ 1-1 และสุดท้ายทีมชาติไทยแซงชนะมาเลเซียไปได้ 3-1 โดยประตูแรกที่อนุรัตน์ ณ นครยิงได้นั้น ถือเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ยิงประตูในนามทีมชาติไทยในฟุตบอลซีเกม แฮตทริกคนแรกของทีมชาติไทย เกิดขึ้นในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 2 ที่ประเทศมาเลเซีย ในนัดที่ทีมชาติไทยถล่มทีมชาติลาว 5-2 เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2504 โดยนัดนี้ยันยง ณ หนองคายยอดดาวยิงทีมชาติไทยในยุคนั้น ได้กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่สามารถทำแฮตทริกในเกมดังกล่าว เหรียญทองสมัยแรกของทีมชาติไทย จากการแข่งขันฟุตบอลซีเกมส์ 30 ครั้งที่ผ่านมา ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองมาได้เกินกว่าครึ่ง โดยขึ้นแท่นรับเหรียญทองไปถึง 16 สมัย โดยจุดเริ่มต้นของเหรียญทองกีฬาฟุตบอลซีเกมส์ครั้งแรกของทีมชาติไทย เกิดขึ้นในการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 3 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซีย ในปี พ.ศ. 2508 หลังจาก 2 ครั้งแรกทีมชาติไทยยังไม่สามารถล่าเหรียญทองมาครอบครองได้ทำให้การแข่งขันครั้งที่ 3 จึงเป็นการเดินไปแข่งขันที่แฟนบอลคาดหวังมาก แต่การเล่นในถิ่นเจ้าภาพอย่างมาเลเซีย ที่หวังจะคว้าเหรียญทองเช่นกัน จึงเป็นงานที่ยากของทีมชาติไทย แต่สุดท้ายแล้วทีมชาติไทยก็สามารถผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศ พบกับตัวเก่งอย่างประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นทีมชั้นนำของทวีปเอเชียในขณะนั้น จบเกมการแข่งขันทั้งคู่เสมอกันไปอย่างสนุก2-2 โดยสมัยนั้นยังไม่มีกฎการต่อเวลาพิเศษและการยิงจุดโทษ จึงทำให้ทั้งสองทีมคว้าแชมป์ร่วมกัน และนับเป็นเหรียญทองฟุตบอลในซีเกมครั้งแรกของทีมชาติไทย รายชื่อนักเตะทีมชาติไทยชุดแชมป์ซีเกมสมัยแรกประกอบไปด้วย บันเทิงเหมเวช คันชิตสมิตานนท์ ณรงค์สังสุวรรณ เฉลิมโยน ยงยุทธสังขาโกวิท พิชัยสารักษ์ อนันต์คงเจริญ ไพศาลบุพศิริ สมพลคานสวัย สุชาติถนอมชัย วิชิตแย้มบุญเรือง ทวีพงษ์เสนีวงศ์ณอยุธยา สมศักดิ์อ่อนสมา อัสดางปานิกบุตร ประเดิมม่วงเกษม สุพจน์พาณิชย์ ประสานด่านเจริญวนกิจ ยันยงณหนองคาย โดยมีหัวหน้าผู้ฝึกสอนคือพันตำรวจตรีประเทียบเทศวิสาร แชมป์ซีเกมเหรียญทองทีมเดียวครั้งแรกของทีมชาติไทย หลังจากการคว้าแชมป์ฟุตบอลซีเกมครั้งที่ 3 ในปี พ.ศ. 2508 ร่วมกับทีมชาติเมียนมา ซึ่งนับเป็นครั้งแรกของทีมชาติไทยที่ได้เหรียญทอง จากนั้นทีมชาติไทยไม่เคยคว้าเหรียญทองได้อีกเลย กลับเป็นยุคยิ่งใหญ่ของทีมชาติเมียนมา ที่ประกาศศักดาคว้าแชมป์ได้อย่างต่อเนื่องถึง 5 สมัยติดต่อกัน วันเวลาผ่านไป 10 ปีที่ชาติในอาเซียนต้องสยบให้กับความยิ่งใหญ่ของทีมชาติเมียนมา ที่คว้าแชมป์ติดต่อกันตั้งแต่สมัยที่ 3 ถึงสมัยที่ 7 จนมาถึงการแข่งขันซีเกมในครั้งที่ 8 เมื่อปี พ.ศ. 2518 โดยหนนี้ยังเป็นครั้งสุดท้ายที่ใช้ชื่อการแข่งขันกีฬาเซียฟเกม ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นซีเกมในครั้งต่อมา ทีมชาติไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมบวกกับเสียงเชียร์ของแฟนบอลในสนามศุภชลาศัย จนเข้าชิงชนะเลิศและปราบมาเลเซียไปได้2-1 นับเป็นการคว้าแชมป์แบบทีมเดียวครั้งแรก หลังจากที่เคยคว้าแชมป์ร่วมกับทีมชาติเมียนมามาก่อนหน้านี้ ประวัติศาสตร์คนแรกที่ได้แชมป์ในฐานะทั้งนักเตะและโค้ช หลังจากการสร้างตำนานแฮตทริกคนแรกแล้ว ยันยงณหนองคายยังสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นนักเตะและโค้ชคนแรก ที่คว้าเหรียญทองซีเกมให้กับทีมชาติไทยในกีฬาซีเกม โดยยันยงณหนองคายเป็นหนึ่งใน 18 ผู้เล่นชุดประวัติศาสตร์ที่คว้าเหรียญทองให้กับทีมฟุตบอลไทยครั้งแรก ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 3 เมื่อปี พ.ศ. 2508 ที่ประเทศมาเลเซีย ก่อนจะก้าวมาเป็นโค้ชให้กับทีมชาติไทย และพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมได้ถึง 2 สมัย ในครั้งที่ 8 ปี พ.ศ. 2518 และครั้งที่ 12 ในปี พ.ศ.
2526 ยันยง ณ หนองคายจึงกลายเป็นทั้งนักเตะและโค้ชคนแรกที่คว้าเหรียญทองซีเกมให้กับทีมชาติไทย นอกจากยันยง ณ หนองคายแล้ว ยังมีอีก 4 คนที่สามารถสร้างสถิติดังกล่าวได้ในเวลาต่อมา คือวิทยา เลาหกุล เกียรติศักดิ์เสนาเมือง โชคทวีพรหมรัตน์ และวรวุฒิศรีมะฆะ ประตูประวัติศาสตร์สู่แชมป์ 8 สมัยติดต่อกัน การแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งที่ 17 ที่ประเทศสิงคโปร์ในปี พ.ศ. 2536 ถือเป็นครั้งหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของแฟนฟุตบอลชาวไทย โดยก่อนหน้านั้นทีมชาติไทยไม่ได้เหรียญทองฟุตบอลซีเกมมาถึง 3 สมัยติดต่อกัน ครั้งนี้ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของบิ๊กหอยธวัชชัยสัจกุล หรือในชื่อปัจจุบันวนัฒนาสัจกุล ผู้จัดการทีมผู้ปลุกปั้นแข้งดรีมทีมที่โด่งดังในอดีตนำทัพทีมชาติไทยในซีเกมครั้งนี้ โดยใช้แกนหลักผู้เล่นตัวเก่าบวกกับผู้เล่นดาวรุ่งยุคดรีมทีม ทีมชาติไทยฝ่าฟันเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมชาติเมียนมา และกลายเป็นนัดชิงที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เมื่อทั้งสองทีมสู้กันอย่างดุเดือด และไล่ยิงประตูกันอย่างสุดมัน ก่อนที่ทีมชาติไทยจะเอาชนะไปได้อย่างสมศักดิ์ศรี 4-3 โดยประตูชัยได้จากลูกโหม่งย้อนหลังมหัศจรรย์ของศูนย์หน้าดาวรุ่ง ที่ลงมาแจ้งเกิดในขณะนั้นนามว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เหรียญทองในซีเกมครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อย่างต่อเนื่องยาวนานไปอีก 8 สมัยติดต่อกัน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2536 จนถึงปี พ.ศ. 2550 สู่ยุคแห่งการจำกัดอายุ จากการแข่งขันซีเกมครั้งแรกสุดในปี พ.ศ. 2502 ฟุตบอลซีเกมนับว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมสนใจมากที่สุดของชาวอาเซียน ประกอบกับสมัยนั้นยังไม่มีฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือว่า AFF Suzuki Cup ทำให้เหรียญทองฟุตบอลซีเกมจึงเป็นเกียรติศักดิ์ศรีที่ทุกชาตินั้นหมายปอง เรียกได้ว่าแต่ละชาติทั้งเตรียมทีม และเตรียมนักเตะที่ดีสุด เพื่อหวังที่จะขึ้นแท่นคว้าเหรียญรางวัลมาให้ได้ กว่า 40 ปีที่ฟุตบอลซีเกมกลายเป็นไฮไลท์ที่แฟนบอลทุกชาติเฝ้ารอ จนมาถึงในปี พ.ศ. 2544 ที่ประเทศมาเลเซีย ได้มีการปรับอายุนักเตะที่เข้าร่วมการแข่งขันเป็นครั้งแรก โดยจะต้องมีอายุไม่เกิน 23 ปี แต่ทีมชาติไทยก็ยังคงรักษามาตรฐานอย่างยอดเยี่ยม และเป็นชาติแรกที่สามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้ จากการปรับอายุในครั้งนี้ โดยในนัดชิงชนะเลิศเฉือนชนะเจ้าภาพมาเลเซียไปได้ 1-0 ท่ามกลางแฟนบอลที่เข้ามากว่า 100,000 คนในสนามนัดนั้น โกลเด้นโกลครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ซีเกม ในซีเกมปี พ.ศ. 2546 ที่เวียดนามเป็นเจ้าภาพ ยุคนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทีมชาติเวียดนาม เริ่มสร้างทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในฟุตบอลซีเกมครั้งนี้ พวกเขาหวังจะได้เหรียญทองไปครองให้ได้ ภาพของแฟนบอลชาวเวียดนามที่ออกมาเฉลิมฉลองทั่วประเทศในทุกนัดที่พวกเขาเอาชนะคู่แข่ง จนกระทั่งมาถึงรอบชิงชนะเลิศพบกับทีมชาติไทย เกม 90 นาทีจบลงด้วยการเสมอกัน 1-1 ต้องต่อเวลาพิเศษไปอีก 30 นาที โดยในครั้งนั้นใช้กฎ Golden Goal คือถ้าทีมไหนยิงได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษ ก็ชนะเลยทันที จนในนาทีที่ 96 ณัฐพร พันฤทธิ์ กองหลังทีมชาติไทยที่เติมเกมขึ้นมา ก่อนจะตะบันด้วยซ้ายข้างถนัดเต็มข้อ บอลพุ่งสุดแรงเข้าประตูไปอย่างสวยงาม กลายเป็นประตูชัยให้ทีมชาติไทยดับฝันชาวเวียดนามทั้งประเทศ และเป็นครั้งเดียวที่นัดชิงชนะเลิศในฟุตบอลซีเกม ตัดสินกันด้วยกฎ Golden Goal จวบจนถึงปัจจุบันแม้ว่าการแข่งขันฟุตบอลซีเกมจะปรับลดอายุลง แต่ในอดีตที่ผ่านมาฟุตบอลรายการนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่แฟนบอลไทยเฝ้าติดตาม และยังคงมีมนต์เสน่ห์อยู่เสมอ ในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 31 ที่ประเทศเวียดนามนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่น่าจับตามองอีกเช่นกัน เวียดนามเจ้าภาพในฐานะแชมป์เก่าก็คงคาดหวังเหรียญทองอีกสมัย ที่จะได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลในประเทศ ส่วนทีมชาติไทยก็หวังจะคว้าเหรียญทองเป็นสมัยที่ 17 เพื่อตอกย้ำการเป็นชาติเบอร์หนึ่งลูกหนังอาเซียน ทีมชาติไทยจะทำได้สำเร็จหรือไม่ ฝากแฟนบอลชาวไทยช่วยติดตาม และช่วยเชียร์ให้กับทัพช้างศึกกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากเพจสารานุกรมฟุตบอลไทย โดยในตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทยเรื่องใดต้องรอติดตาม